5 ปีที่แล้ว เธอเลือกที่จะจากไป ทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง ความทรงจำ ความรัก และเขาคนนั้น แต่เมื่อโชคชะตาพาเธอกลับมา เรื่องราวที่ยังค้างคาจะถูกสานต่อ หรือจะกลายเป็นบาดแผลที่ลึกกว่าเดิม ตอนที่2เงาที่ตามหลอกหลอน แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ่านผ้าม่านบางๆ เข้ามาในห้องพักของลลิน หญิงสาวที่เพิ่งกลับมาถึงกรุงเทพ หลังจากไปเรียนต่อที่ต่างประเทศเกือบ5 ปี เธอหันมองรอบห้องอย่างเงียบๆ ทุกสิ่งทุกอย่างยังเหมือนเดิม ราวกับไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่ในใจของเธอกลับรู้ดีว่า สิ่งที่เธอหนีไปจากวันนั้น ไม่มีวันกลับมาเหมือนเก่าอีกแล้ว ลลินลุกขึ้นนั่งบนเตียง สูดหายใจลึก พยายามบอกตัวเองว่าวันนี้จะเป็นวันเริ่มต้นใหม่ เธอไม่ใช่เด็กผู้หญิงที่อ่อนไหวเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว ทว่าภาพในอดีตก็ยังตามหลอกหลอน รอยยิ้มของภาคินยังคงชัดเจนอยู่ในใจ ยิ่งกว่านั้นคือข้อความปริศนาที่ได้รับเมื่อคืน คนที่เธอกำลังคุยด้วย ไม่ได้เป็นคนที่เธอเคยรู้จักอีกแล้ว เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นขัดความคิด ลลินก้มมองหน้าจอ เป็นชื่อมินตรา เพื่อนสนิทตั้งแต่มัธยม เธอรีบกดรับทันที ฮัลโหล มิน เสียงเธอยังติดงวงนิดๆ กลับมาไทยแล้วใช่ไหมย่า ทำไมไม่โทรบอกเพื่อนเลยย่า ปลายสายโวยวายตามสไตล์เพื่อนเก่า ลลินยิ้มบางๆ ก็เพิ่งถึงเมื่อคืนไง เหนื่อยเลยอยากพักก่อนน่ะ งั้นบ่ายนี้เจอกันนะ ฉันไม่ยอมให้เธอหายหัวไปอีกเด็ดขาด โอเค โอเค บ่ายนี้เจอกัน ลลินวางสายก่อนจะถอนหายใจยาว ความรู้สึกอุ่นใจเกิดขึ้น แม้ว่าเธอจะกลับมาเจอความทรงจำที่เจ็บปวด แต่การมีมินตราอยู่ข้างๆ อย่างน้อยก็ทำให้เธอไม่โดดเดี่ยวเกินไป ร้านกาแฟใจกลางกรุงเทพ บ่ายวันนั้นลลินกับมินตรามานั่งในร้านกาแฟเล็กๆ ที่เคยเป็นแหล่งนั่งชิลประจำมหาวิทยาลัย กลิ่นกาแฟหอมกรุ่นลอยมาแตะจมูก ชวนให้คิดถึงวันเก่าๆ เธอเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ ผิวแทนขึ้น ดูมั่นใจขึ้นด้วย มินตราจ้องเพื่อนตาไม่กระพริบ ก็โตขึ้นละมั้ง ลลินยิ้ม แต่ในใจกลับปิดบังความอ่อนไหวไว้ มินตาหรี่ตามอง อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ เธอยังไม่ลืมเขานะ ภาคิน หัวใจลลินกระตุกทันที เธอวางแก้วกาแฟลงกับโต๊ะอย่างเบามือ มิน อย่าเอ่ยชื่อนั้นได้ไหม เพื่อนสนิทเงียบไปครู่หนึ่งก่อนถอนหายใจ เธอหนีไปไกลตั้งหลายปี คิดว่ากลับมาแล้วจะเจอเขาอีกไหม ลลินเงยหน้ามองออกไปนอกหน้าต่าง ถนนเต็มไปด้วยผู้คน รถรา เสียงวุ่นวายรอบตัว แต่ในใจกลับว่างเปล่า ไม่รู้สิ แต่ถ้าเจอจริงๆ ฉันก็ไม่แน่ใจว่าจะทำหน้ายังไงเหมือนกัน อีกฟากหนึ่งของเมือง ในเวลาเดียวกัน ภาคินเจ้าของบริษัทออกแบบสถาปัตย์ชื่อดังกำลังนั่งอยู่ในห้องทำงานบนตึกสูง ใบหน้าคมเข้มยังคงเหมือนเดิม แต่ดวงตากลับแข็งกระด้างขึ้นกว่าสมัยก่อน เขากำลังประชุมกับลูกน้อง แต่ใจกลับว้าวุ่น หลังจากได้ข่าวจากเพื่อนเก่าว่าลลินกลับมาแล้ว หญิงสาวที่เคยหายไปจากชีวิตเขาโดยไม่บอกลาแม้แต่คำเดียว คุณภาคินครับ เรื่องโปรเจกต์คอนโด เสียงผู้ช่วยรายงาน แต่ภาคินกลับไม่ได้ยินชัด พักประชุมก่อน เขาพูดสั้นๆ แล้วลุกขึ้นยืนริมกระจก มองลงไปยังเมืองด้านล่าง ความทรงจำเมื่อ5 ปีก่อนถาโถมเข้ามา เขาไม่เคยเข้าใจว่าเหตุใดเธอถึงเลือกเดินจากไป ทั้งที่พวกเขามีอนาคตที่สดใสรออยู่ กำปั้นของเขากำแน่น เงาสะท้อนในกระจกเผยให้เห็นดวงตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดปะปนกับความโกรธลลิน ถ้าเธอกลับมา คราวนี้ฉันจะไม่ปล่อยเธอไปอีกแล้ว ค่ำคืนนั้นลลินเดินกลับจากการเจอกับมินตรา อากาศยามค่ำเริ่มเย็นลง ไฟตามถนนส่องสว่าง เธอหยุดยืนมองร้านหนังสือเก่าๆ ที่ยังคงเปิดอยู่ ราวกับเวลาไม่เคยเปลี่ยน แต่ทันใดนั้น เธอกลับรู้สึกเหมือนมีใครสักคนกำลังจ้องอยู่จากที่ไกลๆ เธอหันมองอย่างระแวง แต่ก็ไม่เห็นอะไร มีเพียงเงาของผู้ชายคนหนึ่งที่เดินผ่านไป หัวใจเธอเต้นแรงอย่างไร้เหตุผล
2 วันต่อมาลลินได้รับโทรศัพท์จากบริษัทสถาปัตย์ชั้นนำที่เชิญเธอไปสัมภาษณ์งาน เธอดีใจมาก เพราะมันคือหนึ่งในบริษัทที่เธอใฝ่ฝันจะเข้าทำงานตั้งแต่ยังเรียน แต่สิ่งที่เธอไม่รู้ก็คือ เจ้าของบริษัทนั้นไม่ใช่ใครอื่น นอกจากภาคิน ผู้ชายที่เธอพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอด เมื่อวันที่นัดหมายมาถึง ลลินก้าวเข้าไปในห้องสัมภาษณ์ท่ามกลางผู้บริหารหลายคนที่นั่งเรียงราย แต่เพียงชั่ววินาทีที่เธอเห็นชายหนุ่มในชุดสูทสีดำนั่งอยู่ตรงหัวโต๊ะ ดวงตาคมคู่นั้นที่มองเธออย่างไม่ละสายตา หัวใจเธอก็แทบหยุดเต้น ยินดีต้อนรับคุณลลิน เสียงทุ้มต่ำของเขาเอ่ยขึ้น มือเธอสั่นเล็กน้อย ขณะก้มศีรษะทักทาย เสี้ยววินาทีนั้น เธอรู้แล้วว่าไม่มีทางหลีกเลี่ยงอดีตไปได้อีก ตอนจบตอนที่2สายตาของภาคินจับจ้องลลินเหมือนจะอ่านความรู้สึกทุกอย่างที่เธอพยายามซ่อนอยู่ ขณะที่ลลินเองก็ทำได้เพียงแสร้งยิ้ม ทั้งที่ภายในใจเต็มไปด้วยความสับสน การกลับมาเจอกันครั้งนี้จะนำไปสู่การสมานรอยแผล หรือการเปิดบาดแผลเดิมให้เจ็บลึกกว่าเดิม การกลับมาพบกันครั้งนี้เป็นแค่เรื่องบังเอิญ หรือเป็นเพราะโชคชะตาเล่นตลก รอยแผลในใจของพวกเขาจะสมาน หรือจะถูกเปิดให้เจ็บปวดกว่าเดิม อ่านฉบับเต็มและติดตามตอนต่อไปได้ที่ Read a Write หัวใจที่กลับมา